สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพามาซ่อมท่อน้ำรั่วตรงแท้งน้ำครับมันขาด เกลียวมันขาดคาตรงแท้งน้ำ เราจะทำยังไงนั้น มาดูกันครับ
ชมกันครับ
ไม่ยากครับ แต่ก่อนอันดับแรกเราก็ต้อง ปล่อยน้ำทิ้งให้หมดแท้งก่อน น้ำก็เยอะอยู่นะครับต้องรอ นานหน่อย
กูเลยไปไม่เป็น
เราจะปล่อยให้น้ำหมดถังก่อนนะครับ นี่ครับตัวที่มันอยู่ข้างในมันขาดคา เราก็เจาะออกมาแล้ว ถ้าน้ำหมดถังมันจะทำงานง่ายกว่านี้ครับ อย่างว่าครับมันใช้มานานหลายปีแล้วมันก็เข้าสนิมครับเหล็ก เดี๋ยวจะแก้สถานการณ์ให้ดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงกัน
เก่งจัดอะนะ
นี่ครับเราก็จะตัดต่อใหม่ เพราะว่าเอาทรงเดิมไม่ได้แล้ว
โอเคอยู่
ทรงเดิมเนื้อที่มันแคบกระชั้นชิดมากเกินไป แล้วก็จะต่อแบบใหม่ให้มันให้ตัวได้ยาวๆ
ไม่เหรอตลาด
นี่ครับเสร็จงานแล้วครับ อาจจะไร้งอหน่อยครับแต่เราทำแบบ ให้มันให้ตัวได้ครับ แบบนี้ถ้ารั่วแล้วซ่อมยากครับ เราต้องทำแบบให้ตัวได้ อาจจะไร้งอหน่อยแต่ว่ารับรองรับประกันครับไม่มีหักไม่มีรุดสุด เพราะว่ามันยืดหยุ่นได้ครับ จบงานครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ